สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช้าวันเสาร์ไม่เหงาอย่างแน่นอน วันนี้พบกับผมฟิวคิลเลอร์พาร์ทอีกเช่นเคยสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาผลงานตัวเน้นของเราอย่างสตุตการ์ดก็เอาชนะไปได้ที่ หนึ่งประตูต่อศูนย์บวกกับตลาดสดในครอบครัวเราบอกได้เลยว่าสดชื่นต่อเนื่องอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ใครที่ยังไม่กดติดตามหรืออยากเข้าชมรมกับผมทางเข้าอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ใต้รูปหรือที่ผมขึ้นให้ด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ผมมีฟุตบอลที่น่าสนใจหยิบยกเอามาพูดหนึ่งคู่ เป็นคู่ระหว่างบียาเรอัลวันนี้จะเปิดบ้านพบกันมาเยือนของเซบียาต้องบอกว่าผลงาน ห้า เกมหลังสุดที่เจอกันเป็นฝั่งเซบียาที่เอาชนะไปได้ถึง สอง ครั้ง แล้วก็เสมอกัน สาม เกม ห้า เกมหลังสุดบียาเรอัลไม่สามารถเอาชนะเซบียาได้เลย และนัดล่าสุดของบียาเรอัลเพิ่งบุกไปแพ้ทางด้านเซลตาบีโกมาที่ สาม ประตูต่อ สอง ถือว่าผลงานช่วงนี้ค่อนข้างแย่เอามากๆ และติดปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บอย่างทางด้านเอลิกบายี่ อาบาโตโบเลโน และกองหน้าอย่างทางด้านเยเรมี่ปีโนก็ไม่พร้อมลงสนาม ส่วนแดนกลางวันนี้จะนำทัพมาโดยดานี่ปาเลโคและอเล็กบาเอลาวันนี้ที่จะพร้อมลงสนามในวันนี้ ส่วนฝั่งของเซบียาต้องบอกได้เลยว่าผลงาน ห้า เกมหลังสุดของเขาที่ลงสนามเก็บชัยชนะไปได้ถึง สี่ ครั้ง สะดุดเสมอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนัดล่าสุดที่เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะกานาดามาได้ที่ สาม ประตูต่อศูนย์ต้องบอกได้ว่าโชว์ผลงานได้ค่อนข้างร้อนแรงเอามาก ส่วนตัวหลักๆวันนี้ก็นำทัพมาโดยเซคิโอลามอส ลูคัสโอคัมโปสและทางด้านเอลิกลาเมล่าพร้อมลงสนาม ต้องบอกได้เลยว่าแฮนดิแคปวันนี้ที่เปิดให้ทางด้าน บี แอล ดูดีกว่าที่ ศูนย์จุดห้า ผมมองแล้วว่ายังไงยังไงแล้ววันนี้ผมมองว่าเซบียาในเวลา เก้าสิบ นาทีไม่แพ้บียาริวอย่างแน่นอน วันนี้ผมให้มองไปทางด้านเซบียาวันนี้มีเซอร์ไพรส์ให้อย่างแน่นอน วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน ขอบคุณครับ